Keep me up all night, one in a million. My lucky.
สวัสดีครับนี่นนทกอยู่ที่ ไอ ดี เซิร์ฟหนึ่งนะครับ วันนี้จะพามาดูด่านปีนหอ ด่านยากนะครับ ด่านนี้ที่เขาว่ามันจะ drop ไอเนี่ย อะไรนะริบบิ้นอ่า ที่เขาว่ามันต้อง drop ยากๆนะครับ อันนี้เทคนิคเฉพาะตัวผมนะ ก็คือจะสะสมจะดองไอ้กล่องมันไว้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมออกไปให้ดู แป๊บหนึ่งรับของก่อน ก็โหมดปีนหอมันจะมีสองแบบใช่ป่ะ มีแบบธรรมดากับแบบด่านยากนี่นะ อยากจะบอกว่าริบบิ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผ่านชั้นแปดสิบแล้วจะได้ริบบิ้นเลยนะครับ มันจะต้องมาสุ่มออกนะครับ กล่องจะสะสมไว้เยอะๆ ก็ประมาณสัก สามสี่ วัน ค่อยมาเปิดกล่องทีนะครับ มันจะมีโอกาสออกเยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดเปิดวันต่อวันอะ โอกาสออกมันจะน้อยกว่านะครับ อันนี้จากประสบการณ์ผมเองนะ มันจะไม่ค่อยได้ รับของก่อน <coughs> สำหรับ ไอ ดี เซิร์ฟหนึ่งเนี่ย ผมเพิ่งได้มาแค่สองอันเองนะ เดี๋ยวไปให้ดูว่า ได้อะไรมามั่ง ส่วน ไอ ดี หลักได้มาสี่อันเอง ก็มันจะมีหลายประเภทนะครับสำหรับริบบิ้น ผมยังมีไม่ครบทุกแบบนะครับ เดี๋ยวไว้มีครบทุกแบบเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะ มา วิเคราะห์ให้ดูทีนะครับ ว่าอันไหนใช้กับอะไร นี่ครับกล่องเนี้ย แบตจะหมด กล่องนี้ครับต้องสะสมไว้ก่อนแล้วค่อยมาเปิด เดี๋ยววันนี้จะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับมันจะมีในกล่องนี้กับกล่องนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกล่องส้มนะครับ ส่วนริบบิ้นมันก็จะใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับริบบิ้น อันนี้ที่ผมได้มา มากดดูตรงเครื่องหมายคำถามนี่นะ เห็นว่ามันจะเพิ่ม เอ พี ซี เอ ที เค นะครับ เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ลด damage อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ริบบิ้นมาสเตอร์ เพิ่ม Energy ก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วแต่นะครับว่าเราจะ อัพไปได้ถึงไหน อันนี้เวลาเราอัพก็อัพตรงนี้ จะใช้จานข้าวหมาในการอัพนะครับ แล้วอัพเข้าไป เนี่ย อันนี้เวลาอัพอ่ะมันจะมี สุ่มนะครับ สุ่มว่าจะอัพได้หรือไม่ได้นะครับ แล้วมันจะขึ้นว่าเติมเงิน ล้มเหลวก็สำเร็จประมาณนี้ครับ ก็ถ้ายิ่งเวลสูงๆ มันก็ยิ่งว่าวไหวครับ บอกไว้ก่อนเลย จะยิ่งใช้เยอะไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ มันก็ยิ่งใช้เยอะไปเรื่อยๆ อ๋ออันนี้ผมมีสามอันแล้วนี่หว่า อันที่สอง ผมไปใส่อันไหน อันนี้ อันนี้ริบบิ้นหรูหรา เพิ่ม damage ของ skill Z นะครับ ไอหรูหราเนี่ยนะ แล้วก็ลด damage ของ skill Z แต่นี่มันจะมีผลแค่ skill Z นะครับ ไอริบบิ้นหรูหรานี่นะ ส่วนอีกอันนึง ก็จะเป็นอันไหนอะ ริบบิ้น master master ผมมีแล้วนี่ไง master ผมมีสองอัน มีอันนี้กับอันนี้นะครับ อันนี้ผมไปใส่อันไหนวะ master ก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ อ่า ใส่เล็กไปก็ได้เนาะ ใส่เข้าไป นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัพ ก็ ไอ ดี นี้ผมว่าจะเล่น ลูเกียอยู่นะ ลูเกียดำ ชิปยังไม่ครบ นะครับ ไปสิ เนี่ย ชิปลูเกียดำ ขาดอีกสามร้อยชิปนะครับ ถึงจะครบ ก็เดี๋ยวรอดูก่อนตอนนี้ นิสัยมันยังไม่ตรง นะครับ ถ้า <coughs> นิสัยมันตรงผมก็จะย่อยชิปมาเลยนะอาจจะให้เราไปลองเล่น เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อ สำหรับนี้ในด่านนะมันจะพลังประมาณสักสิบสองล้านสิบสามล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ status ผมแนะนำให้สิบสามล้านเลยนะครับ ถ้าอยู่ประมาณสักสิบเอ็ด สิบสองล้านเงี้ย ก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงครับ พวกเบอร์รี่อะไรพวกเนี้ย ต้องใช้ฝีมือนิดนึง ถึงจะไปถึงชั้นแปดสิบได้นะครับ ม่อนในด่านพวกเนี้ย <coughs> ขออภัยครับ ม่อนในด่านพวกเนี้ย มันจะตีแรงเว่อร์ๆเลยนะครับ ตีแรงแบบผิดมนุษย์มนาเลย แต่มันจะบางครับ เทคนิคมันอยู่ตรงนี้คือมันบาง ถ้าเราเร็วกว่ามอนในด่านได้โอกาสผ่านด่านอะง่ายกว่าครับ ก็เราซื้อแบบเน้นที่ซื้อ speed อย่างที่รู้ครับเกมนี้เน้นที่ speed ครับ ถ้า speed ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ อ่า เน็ตผมไม่ค่อยดี แบตก็จะหมดซะด้วย เห็นไหมครับในด่านมันจะอยู่ประมาณสิบสองล้าน สิบสามล้านประมาณนี้ นะครับ มันก็จะบาง เห็นนะ เร็วกว่าได้ดีกว่าครับ จะผ่านด่านง่ายกว่าเพราะมันบาง อ่าถึงด่าน สามเว็บ ก็ค่อนข้างใช้เวลาสักนิดนึงครับโหมดนี้ นานๆจะได้มีเวลาอัพคลิปทีนะนี่อัพ ก่อนนอนเลยเนี่ย <laughs> อุตส่าห์เก็บโหมดนี้ไว้เลยนะ แล้วถ้า speed เราดีแล้วก็ได้เปรียบ ก็สำหรับเกียร์ดำนะครับ ลูเกียร์ดำผมจะเอามาใส่ทีมบินนะครับ แล้วก็จะโยกโฮโอออก ก็จะเป็นเล็ก เล็กทองนะครับ ยักษ์เขียว แล้วก็เกียร์ดำนะครับ จะเอามาใส่ทีมบิน ส่วนโฮโอนี่จะเอาไปอยู่กับมิวเกาะ มิวเกาะนี่ยังไม่ได้ทำร่างทองเลย <laughs> อีกตัวหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นวิตินี่เดี๋ยว สะสมชิปเรียกเรียกวิตินี่มาก่อน ก็ใช้เป็นวิตินี่โฮโอ แล้วก็มิวเกาะครับ เครื่องบินมีแล้ว สองลำ แต่ว่าจะลองเล่นแบบอื่นดูนะครับ เครื่องบินสองลำผมใช้ใน ไอ ดี หลักอยู่ ก็พอเล่นได้อยู่นะครับ เพราะมันยังไม่ได้ร่างทอง <laughs> ชั้นที่ไหนแล้ว เจ็ดสิบใช่ไหม อ่า เน็ต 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 วัยรุ่นเซ็งครับ เน็ตมืดตื้อๆเลย ออกเข้าใหม่นะ น่าช้าเรื่อง เข้าใหม่ เข้าใหม่ ก็เดี๋ยวว่าจะทำ คลิปสอนโหลด เกมใหม่นะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนโหลดเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆก่อน ตอนนี้มีปัญหากันเยอะ เห็นถามกันเข้ามาเยอะนะครับ สำหรับการโหลด เราเข้าไปใหม่ ชั้นเจ็ดสิบแล้ว ก็แพทนี้เป็นแพทที่แบบหลุดบ่อยมากๆนะครับ บอกไว้เลย มันกินแรมกินเน็ตมากๆเลย แพทที่แล้วนี่ของผมไม่เคยหลุดเลยนะ นอกจากว่าจะใช้เครื่องบริษัทแหละจะหลุด ถ้าใช้เครื่องเนี้ยไม่เคยหลุดเลย ก็จะเห็นกระดอนใต้ดินแล้วก็อยากได้อย่างนั้นเนาะ <laughs> จะครบแล้วด้วย ขาดอีก เท่าไหร่เอง ไม่เท่าไหร่เองครับขาดอีกสี่ชิป ครบแล้ว เดี๋ยวไว้ดูก่อน จะย่อยดีไหม ถ้าย่อยทีก็สามร้อยชิปเลยครับ แต่ยังมีเวลาหลายวันครับ อาจจะย่อยไม่ถึงสามร้อยชิปก็ได้ เพราะยังมีเวลากิจยังไม่หมดครับ กิจแรกนะนะ แต่ผมอยากได้ริบบิ้นชนะธาตุนะ ใส่ให้ฮูป้าเนี่ย อลังการงานสร้างเลย ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วเดี๋ยวอะไรไปส่งกัน มอไซค์ใครวิ่งดึกๆตื่นๆ ใกล้ครับใกล้แล้วเห็นไหมครับมันอยู่สิบสามล้าน กว่าๆประมาณนี้แหละไม่เกินนี้ครับ ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว โหมดปีนหอเนี่ยเวลากดรับของอ่ะ ผมเตือนไว้อย่างนะ ระวังนะครับระวังมันจะแหลก พอแหลกแล้วมันจะกลายเป็นเราใช้เพชรไปเยอะๆเลยนะครับ แนะนำว่าโหมดปีนหอเนี่ย ตื่นมาอย่าเพิ่งเข้าครับ อาการเมาขี้ตามีเยอะผมเคยโดนไปแล้วโดนไปหลายพันเพชรเลย สี่พันหรือห้าพันเพชรมั้ง เมาขี้ตาแล้วไปกดครับพลาด ถ้าง่วงถ้าเมาค้างแนะนำอย่ามาเล่นครับปีนหอ เจ็บกันมาเยอะครับ อ่าใกล้จบแล้ว รับของก่อน อืมรับได้อีกห้ากล่อง นี่ด่านบอสสุดท้ายแล้วครับ ก็อย่างที่บอกครับโหมดนี้ speed ดีก็หายห่วงครับ ถ้าคนใหม่ๆอาจจะไม่รู้นะ เกมนี้เน้น speed เป็นหลักนะครับ speed ดี เล่นอะไรก็ง่ายครับ ยิ่งไปที่ด่าน master นะครับ มันจำกัดแค่แปด turn นะครับ จำกัดแค่นั้นนะครับ เพราะงั้น speed สำคัญที่สุดนะครับ อ่า นี้เราจะลองสุ่มกันแล้วนะ ไหนล่ะ นี่ไง เราเปิดกล่องไหนก่อนดี กล่องนี้นะ อ่า มาเลยริบบิ้นตำนาน เดี๋ยวเราไปดูกัน เห็นไหมครับ กดอันแรกก็มาเลย จะได้อีกไหม ยังไม่มา ยังไม่มี อืม ผมกดทีละอันเลยนะเนี่ย <laughs> ลุ้น ก็ถ้าเก็บสะสมไว้เยอะเงี้ย โอกาสออกมันจะง่ายกว่าครับ ได้อีกสักอันไหมโอ้โห จะหมดแล้วครับ นี่ได้มาอันเดียวแล้วมั้ง ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่า drop ยากมากๆครับ สำหรับริบบิ้นนะ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วครับ หมดแล้ว โอ้ของยังไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยหาเวลาใส่ดีกว่า นะครับ ยังไม่ได้ว่างใส่ของเลยครับ อ่า แบตจะหมดอีกแล้ว ไปดูริบบิ้นกันก่อนนะครับ ริบบิ้นอันใหม่ อยู่ไหน นี่ ริบบิ้นตำนาน เพิ่มป้องกัน โจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะลด สิบ speed ของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ มีผลสอง turn อันนี้คือต้องอัพเป็นเลเวลสองก่อนนะครับ ถึงจะได้ option นี้ อันนี้เสริมป้องกัน อ่า เหมาะเลยใส่ให้บอสนะครับตัวนี้ ริบบิ้นตำนานนะครับ ใส่ให้บอสครับ โอเค เหมาะ ใส่เลยครับ ถ้าอันแรกใส่เดิมๆเราไม่ได้อัพ มันจะได้ผลนี้นะครับ เพิ่มป้องกันนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอัพไปแล้วมันก็จะได้ ลด speed ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่มันจะสุ่มนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีผลสอง turn สะสมได้สองครั้ง ก็คือลด speed ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ลด speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลสอง turn ถ้าอัพเต็มจนถึงเวลห้าแล้วครับ จนตันแล้วนะ มันจะสะท้อน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เหมาะกับใส่บอสมากครับ ตัวนี้ เหมาะโคตรๆติดพิษแล้วมีสะท้อนด้วย ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวริบบิ้นแต่ละชนิดที่ผมมีไว้ให้นะครับ อาจจะต้องรวม ไอ ดี นะครับ ก็คือ เข้า ไอ ดี นี้ก่อนแล้วก็ไป ดูอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม